สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีดาวน์โหลด ไฟล์ติดตั้ง Windows 11 ที่เป็นไฟล์ ISO แล้วก็วิธีสร้าง USB สำหรับติดตั้ง Windows 11 นะครับ ซึ่งวันนี้ Microsoft ก็ได้ปล่อย Windows 11 มาให้พวกเราได้ดาวน์โหลดมาใช้กันแล้วนะครับ สำหรับวิธีดาวน์โหลดนั้นก็ไม่ยากนะครับไม่ยาก เดี๋ยวลองเปิด เว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมใช้เป็น Firefox นะครับ เราจะใช้ตัวไหนก็ได้เนาะ ทีนี้เราลอง search ดูนะครับ ลอง search ดูคำว่า ดาวน์โหลดนะครับ Windows 11 ISO นะครับ Enter ไป พอ search มาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอนี่อันแรกเลยนะครับ เป็นลิงก์ของ Microsoft โดยตรงเลยนะครับ เป็นของเว็บไซต์ Microsoft ดาวน์โหลด Windows 11 จาก Microsoft นะครับ คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นรายละเอียด เขาก็จะบอกว่านั่นเนี่ยมีอยู่ สาม ตัวเลือกนะสำหรับการติดตั้ง Windows 11 นะครับ ตัวเลือกแรกนะครับ ตัวเลือกแรกจะเป็นการอัปเกรด อย่างเช่นอัปเกรดจาก Windows สิบ เป็น Windows 11 ซึ่งเราจะไม่พูดถึงใน วิดีโอนี้นะครับ ตัวเลือกที่ สอง ตัวนี้นะครับ Create Windows 11 Installation Media ก็คือ การสร้างไฟล์ติดตั้ง Windows 11 ด้วย Media Creation Tool ของ Microsoft นั่นเอง ซึ่งเราสามารถ สร้างไฟล์ติดตั้งได้ทั้งแบบ USB แล้วก็เป็นแบบดาวน์โหลด ไฟล์ Image ประเภท ISO มาไว้ในเครื่องของเรา แล้วค่อยเอาไปจับลง USB หรือว่า ดี วี ดี อีกทีก็ได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งที่ง่ายสุดๆก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวเลือกที่ สาม Download Windows 11 Disk Image ISO ก็คือเราสามารถดาวน์โหลด Windows 11 ที่เป็นไฟล์ ISO ได้โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้วิธีนี้กันดูนะครับ ดาวน์โหลด Windows 11 Disk Image ISO เริ่มต้นนะครับก็ตรงนี้นะครับจะมีให้ select download ตรง select download เนี่ย แล้วก็คลิกเข้ามาดูมันก็จะมีตัวเลือก หนึ่ง ตัวเลือกก็คือ Windows 11 นะครับ คลิกเข้าไปเลยเพราะว่าเราจะดาวน์โหลด Windows 11 อยู่แล้ว พอเลือกแล้วก็คลิกปุ่มดาวน์โหลด คลิกปุ่มดาวน์โหลดปุ๊บก็จะมีส่วนเพิ่มเข้ามาก็คือตรงนี้นะครับ select the product language ก็คือการเลือกภาษานะครับของ product อันนี้ก็มีหลายภาษาให้เลือกนะครับ ภาษาไทยก็มีนะครับในตัวอย่างผมเลือกเป็น ภาษาอังกฤษก็แล้วกันนะครับ เลือกเป็น English เมื่อเลือกภาษาเสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม confirm confirm ปุ๊บอ่าระบบก็จะสร้างลิงก์มาให้เรา เป็นลิงก์ของ Windows 11 ภาษาอังกฤษนะครับ เป็นแบบ หกสิบสี่ บิต ไอ้ หกสิบสี่ บิตเนี่ยเข้าใจว่า ระบบน่าจะพิจารณาว่าตอนนี้เราใช้ Windows อะไรอยู่ ในการเข้าเว็บไซต์มาดาวน์โหลด เป็น สามสิบสอง บิต หรือว่า หกสิบสี่ บิต ผมใช้เป็นเครื่อง หกสิบสี่ บิตนะครับ ระบบก็เลย gen ลิงก์มาเป็นลิงก์ของ Windows แบบ หกสิบสี่ บิต แล้วก็ยังบอกอีกว่าตรงนี้นะครับ ลิงก์เนี้ยสามารถใช้งานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จะหมดอายุภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ไม่เป็นไร เราดาวน์โหลดเลยนะครับ เราคงไม่ใช้เวลาดาวน์โหลดถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ อ่ะ เมื่อเราได้ลิงก์มาแล้วเนี่ย เราก็คลิกเลย คลิก หกสิบสี่ บิตดาวน์โหลดนะครับ คลิกปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็น pop-up ขึ้นมาให้เราเลือกเปิดหรือเลือก save ผมเลือก save ก็แล้วกันนะครับ เลือก save แล้วก็คลิกปุ่มโอเคไป ตอนนี้ก็รอสักครู่นะครับ เนี่ยสถานะตรงนี้ก็คือ กำลังดาวน์โหลดอยู่ รอแป๊บหนึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตนะครับ ถ้าเน็ตเร็วก็คงรอไม่นาน เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลองเปิดเข้าไปดูนะครับ คลิกเปิดเข้าไปดูว่าไฟล์ของเราอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่าอยู่ในโฟลเดอร์นี้ครับ โฟลเดอร์ดาวน์โหลด ชื่อว่า Win สิบเอ็ด English เอ็กซ์ หกสิบสี่ ก็คือเป็น Windows 11 เวอร์ชันภาษาอังกฤษ แบบ หกสิบสี่ บิตนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะเมื่อได้ไฟล์มาแล้วนะครับ ได้ไฟล์ ISO มาแล้วเนี่ย เราจะเอาไฟล์ตัวนี้ไปลง ยู เอส บี เพื่อที่จะนำ ยู เอส บี นั้นไป ลง Windows ไปติดตั้ง Windows ในเครื่องอื่นๆนะครับ ลองดู เดี๋ยวผมจะแนะนำการ สร้าง USB Flash Drive สำหรับติดตั้ง Windows 11 ด้วยโปรแกรม Rufus นะครับ ลอง search ดูนะครับ R U F U S นะครับ มันอ่านว่าอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ น่าจะเป็น Rufus แหละ อ่า เว็บไซต์นี้นะครับ rufus dot ie นะครับ คลิกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ตรงส่วนดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเนี่ยให้ดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ขนาดแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง เมกเองนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เมกะไบต์ คลิกเลยนะครับ คลิกปุ๊บมา โฆษณา อ่า แล้วก็ save นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ไปดูที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเนี่ยนะครับ เราได้ โปรแกรม Rufus เวอร์ชัน สามจุดหนึ่งห้า มาแล้ว เปิดขึ้นมาเลยนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลย อ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาเนี่ย ให้เสียบ ยู เอส บี เข้าไปก่อนเนาะ อันนี้ผมเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ผมเสียบไว้ล่วงหน้าแล้ว นี่คือ ยู เอส บี ตัวนี้ เสียบเข้าไปแล้วปุ๊บ พอเปิดโปรแกรม Rufus ขึ้นมานะครับ ตัวนี้มันก็จะดูว่ามี ยู เอส บี เสียบอยู่ที่คอมพิวเตอร์ของเราหรือเปล่า อันนี้ต้องดูดีๆนะครับ ถ้าเราเสียบไว้มากกว่า หนึ่ง ตัว อย่างเช่นเสียบ ยู เอส บี ไว้ สอง ตัว สาม ตัว ตัวนี้ต้องมาเลือกดีๆ เพราะว่าเวลาเราสร้างไฟล์ติดตั้งสร้าง ยู เอส บี สำหรับติดตั้ง Windows แล้วเนี่ย ไฟล์ทั้งหมดใน ยู เอส บี จะถูกลบไปทั้งหมดเลย ทีนี้ตรงนี้นะครับ ตรง device นะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าเราเสียบ ยู เอส บี ไว้หลายตัวเราต้องเลือกนะครับ แต่นี้ผมเสียบไว้แค่อันเดียวก็เลยไม่ต้องเลือก ในส่วนของ boot selection นะครับ นี่มี สาม ตัวเลือกให้เราเลือกเป็น Disk or ไอ เอส โอ image นะครับ เลือกตัวนี้ Disk or ไอ เอส โอ image เสร็จแล้วตรง select นะครับ ให้คลิกเข้าไป แล้วก็ไปหาไฟล์ ไอ เอส โอ ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะมันคือตัวนี้นะครับ Win สิบเอ็ด English เอ็กซ์ หกสิบสี่ เลือกปุ๊บแล้วก็คลิกปุ่ม Open พอคลิกเข้ามาปุ๊บนะครับ ตรง Image Option เนี่ยนะครับ ก็เลือกเป็น Standard Windows Installation นี่นะครับ แล้วก็ตรง Partition Scheme ก็เลือกเอาตามสะดวกนะครับ ว่าต้องเลือกให้มันตรงกับ Hard Disk นะครับ ที่เราในเครื่องที่เราจะไปติดตั้งเนี่ย เราทำเป็น format ไหนไว้นะครับ ถ้าเป็น เอ็ม บี อาร์ ก็เลือกเป็น เอ็ม บี อาร์ ถ้าเป็น จี พี ที ก็เลือกเป็น จี พี ที นะครับ เลือกให้มันถูก ถ้าไม่ถูกเนี่ย อาจจะติดตั้งไม่ได้เนาะ ก็อันนี้ผมของผมเป็น เอ็ม บี อาร์ ผมก็เลือกตัวนี้นะครับ ส่วนตัวเนี้ย Target System เนี่ย มันก็เปลี่ยนตามตัวเลือก มันเปลี่ยนตามตัวเลือกตัวนี้อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไร ส่วนตรงนี้ก็เป็นชื่อนะครับ เป็นชื่อของ แฟลชไดรฟ์ เราสามารถตั้งใหม่ได้ ให้ผมลองตั้งเป็น Windows 11 ดู อ่า Windows 11 นะครับ ส่วนตัวเลือกพวกนี้ก็ปล่อยไว้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีอะไรให้เลือกนะครับ พอตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็คลิกปุ่ม Start เลยนะครับ คลิกปุ่ม Start ปุ๊บเนี่ย โปรแกรมก็จะเตือนว่าข้อมูลทั้งหมดในแฟลชไดรฟ์เนี่ยจะถูกลบทิ้งจนหมดเลยนะ เอาคืนไม่ได้แล้วนะ มั่นใจหรือยังนะ ถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็คลิกปุ่มโอเคไปเลย ทีนี้โปรแกรมก็จะเริ่มกระบวนการลบข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ของเราแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังลบอยู่ ก็รอสักครู่อาจจะใช้เวลามากหน่อย หรือว่าน้อยหน่อยก็แล้วแต่ความเร็วในการอ่านเขียนของแฟลชไดรฟ์ด้วยนะครับ อพอลบเสร็จแล้วเนี่ย โปรแกรมก็จะเริ่ม ดำเนินการในการ Copy ไฟล์ Windows นะครับ ลงมาใน ยู เอส บี ของเรานะครับ เพื่อสร้างเป็น USB Flash Drive ที่สามารถเอาไปบูต ติดตั้ง Windows 11 ได้ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ รอนะครับ มันก็จะมีช่วงที่มันถึง เก้าสิบเก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ มันก็จะมีช่วงที่มันช้าๆอยู่บ้าง อันนี้เราก็ต้องรอหน่อย ก็คือรอจนสถานะตัวนี้มันเต็มนะครับ มันก็จะกลายเป็นคำว่า ready แล้วตรงนี้ก็จะเป็น close ถึงตอนนั้นถึงจะเรียบร้อย โอเค หลังจากที่นั่งรอมาสักพักนะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ ตรงแถบสถานะ เป็นสีเขียวเต็มแบบนี้แล้วก็ ตรงข้อความตรงนี้เป็น ready นะครับ ก็ถือว่าทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็คือการ จับ Windows 11 ลง ยู เอส บี เพื่อเตรียมจะไป ติดตั้งในเครื่องอื่นๆเนี่ย ถือว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกปุ่ม close เพื่อปิดโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่ แฟลชไดรฟ์ของเรานะครับเนี่ยแฟลชไดรฟ์ตรงนี้นะครับ ชื่อ Windows 11 ก็คือชื่อที่เราตั้งไปเมื่อกี้นะครับ ตั้งไปในโปรแกรมนะครับ เปิดเข้ามาดูก็จะมีไฟล์ ต่างๆของ Windows 11 อยู่ในนี้นะครับ เราก็สามารถเอา ยู เอส บี ตัวนี้ไป ติดตั้ง Windows 11 ในเครื่องอื่นๆได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ